สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพ วันนี้ก็ ตั้งใจมาหาเลาะเบิ่งหมู่ปลาแต่ว่ามันล่มบ่เห็นพี่น้องบ่เห็นหมู่ปลา ก็เลยล่มสงัดน้อยๆนึงบ่เห็นแล้วก็ มากางมองอ้อมวังนี่ ครับมันหก มีโขนมีขอนมีเหอะ ปลาตองหน่อยบ่อนหลายอยู่พี่น้องปลาตองน้อยๆเท่าปีไก่นี่ ผมก็ได้กางจากหันมานี่ครับ อ้อมไปนี่ อ้อมสองรอบ กลับมาลุ้นมาเบิ่งไปกันครับว่าสิเป็นจังได กลางเดี่ยวเพิ่นอะไร ไรก็บ่ใส่เวลาโดนพี่น้องเพราะว่าออกมานิดเดียว บริเวณบ่กว้าง ทางมุนจัก 4-5 บาทก็ยามด้วย ยามบ่มีปลาอยู่พี่น้องเพราะว่าคนไล่หลาย คนก็ไล่ ต่างคนต่างหากิน ตีบาทหนึ่งไผ่ขึ้นเลยครับ สิเป็นหมูปลาสอย ไผ่ขึ้น นะครับ แต่ว่าจะสิติดมองหรือบ่ ครับปลาบ่อน นี่จะขอนจะใหม่ มองข้างขอนมันก็สิบ่ถือบ่แสดงอยู่ใต้ขอน โอ้ลมแห้งพี่น้องเอ้ย พอแห้งมันจะบ่ไป ผู้รักถึง 2-3 บาท มันไผ่ปลาถูกมองด้วยมันแล่นซื่อๆ ก็พี่น้องซ้ำนี่ เราจะอยู่ก็บ่ถือ ก็มันจะบ่ถือมันจะบ่แล่น โอ้ จับสนมองปั๊บก็แม่นของเนาะ ขาดขาดขาด โอ้ คือของคักจะน้อบ่ได้ แม่นจริงๆพี่น้องเอ้ย มันหลายแห้ง หมดเบิ่ง เทื่อมันปลาเอาของ มื้อนี้ลงมา เกือบเที่ยงแล้วพี่น้อง โอ้ย น้ำพัดมองเขา อยู่ใต้ขอนขี้กากอย่างดี ดึงเอามองอะขาดแค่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  สงสัยสิมีปลาสร้อยอยู่ ปลาสร้อยหรือปลาสร้อย ปลาสร้อยสองตัว นี่ครับปลาสร้อย ตัวใหญ่ ตัวน้อย เป็นคู่คนมาจัก มาลุ้นลงมากัน มา ซ้ำยังหรือบ่ถึง โอ้เห็นปลาถึงเอ้ย ส่งสิบ่ได้ผลเลยล่ะพี่น้อง มีแต่ขอนข้างขอน ขอนสูงเพียงแอวนี่ก็มีพี่น้อง ขอนจากดิน โอ้ ปลาสร้อยนี่โตงามพี่น้อง แต่ตัวใหญ่ แสดงว่าแดนเป็นปอดนี่หมู่ปลาสร้อย แต่ว่ามันสิบ่คามองครับ มันบ่สุก ปลากุลาม กุลาม ปลาสร้อย โอ้ยข้างขอนหลาย มีแต่ไม้แต่ขอน โอ้ ส่วนไม้เป็นขี้กาก ปลาโบแดนออกด้วยพี่น้อง ซุ่มปลาอยู่ใต้ไม้นี่ มีดินแปนแปน แสดงว่าปลาดินหลาย ถ้าเป็นตมจังมุดปลาดิน โอ้ ปลายังงอ โอ้ ขาดบ่ได้มอง ทำไมแมงมะลิจอพี่น้อง มองบ่ถือมอง ปลาตองก็มี ครับปลาตอง ไม้หูลิง นี่หักขึ้นมาเอา ปลาอยู่ใต้มันเป็นเหอะ เหอะบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องแต่ว่ามัน มองไปข้างพอดีปลาม่วนนี่ เอาแล่นลอดใต้ เกี่ยวกับไม้ แต่ว่าตีนมองลูกมองบ่ลงถึงดิน ปลากระเด็นไต่หัน ค้ำไปสูนเลยปลาเดิน งั้นโมปลาสอยเนี่ย ปลาตอง สามโตนี่พ่อลาบพี่น้องปลาตองดุนนี่ ปลาตองไงพี่น้องพันมอง เอา ปลาตัวน้อยรอด นี่ครับปลาสอยแบบนี้ หมูปลาสอย ลงไปมือค้ำปันยังบ่แล่นหนีอยู่แล่นเกี่ยวมืออยู่ บ่พอสิจับทัน พี่น้องปลาสอย ผมตีอยู่หั่นพี่น้อง มันเป็นฟอร์ดเต็มมาเบิดแถวนี้ มามันสิพันมอง เป็นมาเนี่ย ยังบ่หลายอยู่ แต่ก็ถือแน่อยู่ของบ่หลายบ่เท่าที่ควร มันแล่นน้ำ ไต่ขอน ไต่เหอะไต่ขอน แต่ว่าบ่ถือมองถ้ามันแปลนนี่ถือเนี่ยถือหลายพอ แต่มันโผล่ ครับ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย หมูปลาสอย หมูปลาสอย นี่ครับหาแต่ใดหล่นเนาะพี่น้องกี่บาทเดียวปลากระตื่นน่ะ หาบ่มี มองข้างมองหยัง มองเบิด แล้วข้างใหม่มันหลายปลามันแล่นอยู่ใต้ มันก็ปลาสร้อยตัวงามพี่น้อง รุ่นนี้ครับเป็นปลาแม่ไข่นี่13 14ตัวโล ปลาบอนไข่ ไข่บอนใหญ่ นี่แต่ปลา โอ้ปลากุดามพี่น้อง แต่ปลาสร้อย มันเห็นปลากุดามตัวเดียวปลาหางแดงก็บ่เห็น บริเวณปลาตองบ่อนได้หลาย ปลาตองหน่อยบ่อนต๊บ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 เป็นไม้ เป็นไม้เป็นขอน แต่ปลาตองมันตัวหน่อยมันบ่ค่ามอง เอาปล่อยครับ โอ้ไม่ ตองหน่อยคือกันครับเนาะ ปล่อยไว้เข้าใน อ๋อตัวนี้ตายเอาไปตากแห้งพี่น้องตาย ปล่อยบ่ได้ปลาตาย คั่วตากแดด ทอด บนเป็นแปลนปลาก็บ่ถือ ปลาบ่ออกมาบริเวณที่มันแปลน มาบอกไก่ของเห็นตัวหนึ่ง โอ้พี่น้องฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องก็ฝนสิตก ลมก็บ่ลมบาด โอ้ฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย วิทยานเลย นี่ครับ ไล่มอง อยู่ วัง ปลากุหลามสองสามตัวพี่น้อง นอกนั้นมีแต่ปลาสร้อยตัวงาม ก็สิได้อีกจัก 3-4 บาท ได้ลองอีกจัก 3-4 บาท ได้จั่งใดเดี๋ยวผมสรุปให้เบิ่งพี่น้อง ตอนสุดท้าย ช่วงนี้ก็สิขอ ปิดคลิปปิดกล้องนี่ไว้ซะก่อน ถ้าเบิ่งสรุปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดมื้อนี้ พี่น้องมาเบิ่งสรุปกันบัดนี้ ครับ มีปลาตอง มีปลากุหลาม มีปลากระแหนำ เมื่อวานนี้หว่านแหบ่ได้ บ่ได้ปลาตอง บ่ได้ปลากุหลาม ได้แต่ปลาสร้อยอย่างเดียว ได้ปลาตอง ปลากระแห ปลากุหลามนำพี่น้อง ปลาสร้อยนี่ตัวงามครับ เพราะว่ามันบ่คือตึกแหพี่น้อง ไล่มองนี่สิเป็นปลาสม่ำเสมอส่วนมาก เพราะว่าคัน 3 เซนครึ่งก็คือปลา 3 เซนครึ่งล้วนๆ มันก็โตบ่หลุดกันแฮง บ่คือแห แหนี่มีตัวน้อยตัวใหญ่ ส่วนเฮาไล่มองนี่มันก็สิปลาสม่ำเสมอกัน ถ้าเฮาไล่ 3 เซนครึ่งมันก็สิเป็นปลา 4 เซน 4 เซนครึ่งนี่สิก็คาครับ มันพัน เพราะว่าเนื้อมองมันอ่อน ส่วนปลาแหนี่มันสิเป็นหมู่ มันก็สิมีตัวน้อยตัวใหญ่ บ่สม่ำเสมอกัน ก็ถือว่าได้หลายกว่ามื้อวานนี่พี่น้อง มื้อวานนี่บ่เต็มติ๊กปานใด แต่ว่าอัดลงไอ้ฝามันนั่นลงจูปลาพอดี แต่ว่ามื้อนี้อัดบ่ลงพี่น้อง ครับ อัดลงนิดเดียวพี่น้อง ยังพอเยอะอยู่นะครับ สิบ่ลง ครับ ปลาหมอตะกับตัวนี้พี่น้อง ปลากาบ้านเฮาอย่างนี้ มาตัวหนึ่งนะครับ อัดบ่ลง น้ำแข็งก็เปื่อย ละลายเบิดพอดี ปลาอยู่ที่ 22 โลพี่น้อง ถ้าเต็มแนวนี่คือ 22 โล ส่วนมื้อวานนี่ก็ได้ไปประมาณ 17 โล ครับพี่น้อง บาดนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง แดดอยู่พี่น้อง แต่ว่าฟ้าเป็นคือฝนสิตก แดดเดือมๆ จังได๋บุ คล้ายๆ ว่าฝนสิตก ฮ้องเพิ่มๆ เพิ่มๆ ก็สิย้านตื่นๆ แน่ครับ มาฮอดช่วงสุดท้ายครับ มื้อนี้ไล่มอง บ่ได้หว่านแหเลย ไล่มองอย่างเดียว ไล่มอง 4-5 บาทพี่น้อง บาทแรกนั่นก็ได้แน่ ก็มีตัวงาม แต่ก็บ่หลาย ไปบาทสองหลายๆ อยู่พี่น้อง แต่ว่าแดดแฮงบ่ได้ถ่าย แล้วก็ถึงบาทแรกนี่ถ่ายใช้เวลาโดนนะ ก็เลยเก็บกล้องไว้เลย มาฟ้าก็ฮ้องมาหมู่มายังฮ้องแฮงมาเรื่อย ครับพี่น้อง ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องผู้ที่ติดตามจงอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ